นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะผีเปรตนะครับ ที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือยมทูตนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับยมทูต สูงมากใหญ่มากนะครับ นี่นะครับโอ้ แล้วเกาะผีเปรตนี่นะบริเวณทางเข้าเนี่ยจะมีน้ำล้อมรอบนะครับก็คือเป็นเกาะเลยนะครับ เป็นเกาะเลยนะครับอยู่กลางน้ำนะครับเพื่อนๆคือเรามาตอนนั้นนะปีหนึ่งแล้วนะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ปีหนึ่งแล้ว วันนี้เราก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ก็ไม่มี
นะ ครับเอาต้องเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ
นั่นไงผีที่รอเราอยู่
เนี่ยจำได้ไหม จำได้ไหมบี บีจำได้ไหม
ผมจำได้
เนี่ยที่ยมทูตบีบคอผีเนี่ยจำได้ไหม
ได้
แล้วก็ยมทูตตัวแดงใหญ่นู่นนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าเมืองนรกภูมินะครับ แดนแห่งเปรตและอสูรกายโอ้โหบีอ่านสิ
โอ้ใหญ่
โอ้โหนี่นะครับโอ้โหใหญ่ไม่ใหญ่ดู ใหญ่มากอ่ะ แล้วก็ถือฝั่งหนึ่งนี่เป็นกระบองเป็นหัวกะโหลกนะ
ทำไมอ่ะ
กระบองเห็นไหมดูตรงปลายกระบองสิเป็นรูปหัวกะโหลกเห็นไหมฝั่งนี้เป็นกระบองหัวกะโหลก
เขาถือเขาอันนั้นคือที่ทำอะไร
เอาไว้เป็นอาวุธไงอาวุธประจำตัวของยมทูตนะตนนี้ไงส่วนฝั่งนี้เป็นหอก นี่เห็นไหมฝั่งนี้เป็นหอกนู่นมองขึ้นไปหอกปลายแหลมอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม นู่นนะหอกปลายแหลมนะครับ เนี่ยยมนี่เราอยู่ตรงก้นพอดีเลยนี่น้องบิ๊กอยู่ตรงใต้ก้นพอดีเลยนี่ครับโอ้โห นี่ยมทูตตัวใหญ่นะครับนี่มองตามขึ้นไปนะครับมองตามขึ้นไปนู่น นู่นนะครับโอ้สูงมากอ่ะ โอ้ แล้วก็มีอาวุธประจำตัวนะครับก็คือนี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ระวังตกน้ำนะเด็กๆอย่ามานะ อาวุธประจำตัวคือฝั่งนี้นะครับยมทูตฝั่งนี้จะเป็น กระบองนะครับกระบองที่เป็นหัวกะโหลก
กระบองไปทำอะไร
ก็เอาไว้เป็นอาวุธไงลูกฝั่งนี้จะเป็นหอกนี่ หอกปลายแหลมนะครับนี่ครับ โอ้โหใหญ่มากดูนะโอ้โห นี่บีบิ๊กลองร่วมมือกันสองคนลองโอบรอบตรงโอบรอบตรงขาที่
จับมือกัน
เอาจับมือกันสองคนว่ารอบไหมไม่ใช่โอบรอบขาเอาแม่พาทำที่ ดูสิสามคนรอบไหมนี่รอบขานี้รอบขานี้
ดีมาข้างนู้น
เอาจับมือกันดูซิว่ารอบไหมเอาบิ๊กบิ๊กต่อแขนกับแม่ ต่อแขนแม่ต่อแขนแม่นี่จับมือแม่คนนึงจับมือแม่อ่ะแล้วก็ยืดไปยืดไปดูซิสามคนรอบไหม
ดีมา
นี่นะครับตอนนี้ มีแม่มีน้องบิ๊กอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวพ่อจะดูว่ารอบไหมนี่นะครับกำลังโอบรอบขาของยมทูตนะครับ ดู ว่าสามคนนะจะรอบขาไหมนี่นะครับนี่น้องบิ๊กก็สุดแขนแล้วอ่ะน้องบียืดออกไปอีกยืดแขนออกไปอีก โอ้ยอันนี้ใช้ล่มต่อนี่ ไม่เอาสิไม่เอาล่มไม่ต่อล่มเอาแขนเอาแขนดูที่ถึงไหมเอาบียืดมายืดมาอึบอึบอึบเอ้ยโอ้โหต้องยืดสุดตัวเลยนะครับเนี่ย3 คนนะครับถึงจะรอบขาของยมทูตนะครับเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนะพ่อถ่ายอีกรอบนึงนี่นะครับอันนี้เป็นเท้านี่เป็นนิ้วเท้านะครับนิ้วเท้านี่น้องบีแล้วก็แม่นะครับ
จะไปแล้วนะ
แล้วก็น้องบิ๊กเนี่ยครับ โอ้โห
นั่น คือพ่วงของคุณเมีย
เนี่ยครับ 3 คนรอบ3 คนโอบรอบนะครับขาของยมทูตเราออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้ แล้วลองมายืนตรงนี้มายืนต่อแขนตรงนี้ให้เพื่อนดูว่าแค่ไหนเอาเมื่อกี้เนี่ยเอา3 คนน่ะไม่ใช่มายืนต่อแขนกันเอายืนต่อแขนกันสุดสุดบียืดไปยืดไป เอาบียืดไปอีกบีกางแขนออก กางแขนอย่างนี้อ้าวใช่ เนี่ยนะครับเนี่ยเอากางบีกางสุดๆเลย เนี่ยโอ้โหเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับถ้าพอเอามายืดออกนะครับเนี่ย ขายมทูตกว้างขนาดนี้เลย เนี่ยเห็นไหม
มือตะลุดแล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ยโอ้โห นี่นะครับ
มาเหมือนกัน บาง
อันนี้ก็จะถูกห้อยโยงอยู่อย่างนี้นะครับ ถูกโยงห้อยนู่นแล้วข้างบนก็จะมีนกกา มีนกกาจิกใช่ไหม นกของยมทูตใช่ไหมจิกกินไส้นี่ตัวนี้อันนี้ก็กำลังโดนเลยนี่
ผมเป็นเด็กดื้อผมโดนตรงนี้เป็นจุดๆร้อนๆ
ไม่ใช่อันนี้เป็นนกยมทูตกำลังกินอะไรลูก กินหัวใจ
ครับ
กินตับกินปอด
พ่อ
ครับ
ทำยังไงจะได้เป็นไอ้พวก
เป็นนก <laughs> บีบอกทำไงจะได้เป็นนกของยมทูตเนี่ยนะครับ โอ้เนี่ยนะครับนี่ข้างในนี่นะอันนี้เห็นต้นงิ้วหนามไหมเพื่อนๆเนี่ยปีนต้นงิ้วหนามชัดๆเลยปีนขึ้นไปต้นงิ้วหนามโอ้โห
ผมเสียตามาก
สูงมาก มีนกรอจิกอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวจะพาน้องบีน้องบิ๊กขึ้นไปบนกระทะตรงนี้นะครับว่า จำได้หรือเปล่าแต่มีเพื่อนๆอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาก็ได้ไป เดี๋ยวตอนกลับเราค่อยขึ้นไปนะครับ ไป หมายมทูตกำลังทำอะไร
กินคน
ฮะ
กินคน
เนี่ยครับหมายมทูตกำลังกินคนอยู่ โอ้เนี่ยครับหมาตัวใหญ่มาก ส่วนตัวนี้ก็กำลังงับใครบีบิ๊ก
เปรตนอกใจผัว
กำลังงับผีเปรตอยู่นี่โดนงับหัวนะครับส่วนอันนี้ก็โดนงับตรงพุงพอดีเลยนี่ไส้แตกไส้ทะลักเลยบีบิ๊กเห็นไหม
เห็น
นู่นน่ะนู่นน่ะตัวเนี้ยเห็นไหมผีตัวเนี้ย เนี่ยไส้
เปรตนอกใจเมีย
ใช่นี่ไงไส้ไหลออกมาอยู่นอกเห็นไหมนี่
อันนี้ชื่ออะไรนะ
โดนหมางับโอ้โห
เปรตนอกใจเมีย
เนี่ยครับ โดนหมางับไส้นี่ออกมาอยู่นอกครับทะลักเลย
สูงมาก
โอ้โห หมาในนรกนี่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อันนี้มันคือมัน
หมาในนรกตัวใหญ่มากเลยลูก
ตอนที่มันอยู่ในโลกมันทำยังไง
ใครอะลูก
นี่เหงื่อผมอันนี้ผมไปจับพุงตัวเอง
ครับเนี่ยหมาโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้คือต้องมาอันนี้คือคนที่ตกนรกมาที่ต้องมาปีนต้นงิ้วหนามนะครับเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ปีนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ปีนเป็นไง
ก็
หมากัดอ้าวถ้าไม่ปีนก็หมากัดใช่ไหม แล้วพอปีนขึ้นไปสุดนู่นไปเจออะไรอีก นู่นน่ะสุดนู่นเจออะไร
นก
ข้างบนน่ะ
เจอนก
เจอนกจิกอีกสรุปเป็นไง
เจ็บมาก
โอ้ทรมานมากครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ทรมานมากนะครับ
ข้างล่างข้างบน
ข้างล่างก็โดนหมากัดข้างบนก็โดนนกจิก นี่นะครับ ไม่พอนะ โดนหมากัดไม่พอนะนี่ โดนยมทูตทำไมบิ๊ก ยมทูตเอาอะไรทิ่มหลัง
หก
เอาหอกทิ่มหลังด้วยนะครับหมาก็กัดด้วยช่วยกัน
อันนี้ทรมานกว่าอีก
อันไหนครับ โอ้โหเนี่ยนะครับโอ้โหนี่ยมทูตใหญ่งั้นเลยนะครับ
อันนี้ทรมานกว่าอีก
นี่อันนี้ไม่รู้ทำอะไรแหละเนี่ย โดนยมทูตจับทำอะไรเนี่ยไหนดูสิ โอ้ย อันเนี้ยทรมานมากเพื่อนๆมาดู นี่ยมทูตทำอะไรบีบอกเพื่อนยมทูตทำอะไรคนนี้ทำอะไรผีคนนี้บิ๊กบิ๊กลองเดาสิ
ไม่รู้ ก็คือเขา
ยมทูตเอาอะไร
เอาช้อนตักไฟเข้าปาก
ไม่ใช่ช้อนนะนั่นคือ
น้ำร้อน ตะพี
ทัพพีแล้วก็ตักเอาอะไร
น้ำร้อนใส่ปาก
พ่อว่าแดงๆขนาดนั้นจะร้อนมากไหม
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะครับแล้วก็ตักแล้วก็เนี่ยกรอกเข้าไปในปากนะครับผีคนนี้นะครับ โอ้โห อันนี้ทำอะไรผิดทำไมถึงโดนลงโทษอย่างนี้เอามาอ่านให้เพื่อนฟังสินี่เขามีป้ายบอกด้วย
เป็ดดื่ม
เปรตดื่มสุรา
สลา
เปรตดื่มรู้จักสุราไหมลูกอ้าวเปรตดื่มสุราดื่มเหล้านั่นเองนี่โดนยมทูตทำโทษ
เป็ด ดื่มล่ามอะไรอีกเดี๋ยวดู
โอ้โห
เป็ดดื่มล่ามอะไร
โอ้โหนี่ดู
เพื่อนๆครับยังอ่านไม่จบอันนี้อะไร
อ้าว เขาบอกเมลัย
มีอะไรคืออะไร
มันก็เป็นคำที่ต่อจากสุราลูกเรียกว่าเมลัย พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะเมลัย
แล้วแม่อยู่ไหนผมอยู่นะ
นี่ บิ๊กทำไมยมทูตเขาถึงมีกะโหลกแขวนตรงคอทำไมสร้อยคอยมทูตถึงเป็นกะโหลกสี
ก็แปลว่าเขาเป็นตัวบอสไง
ฮะ
เขาพูดว่าเขาเป็นตัวบอส
จริงหรือเปล่าตัวอื่นมีไหมอ่ะหรือว่ามีทุกตัวบางตัวก็ไม่มีนะเพื่อนๆสงสัยไหมนี่จริงๆด้วย บางตัวก็ไม่มีนะนี่แต่ยมทูตตัวนี้เอาดูหน้าตานะครับโอ้โห ดูหน้าตานะครับแบบ หน้าตาแบบโอ้โหใหญ่มากแล้วก็เนี่ยครับตรงคอเขานะมีสร้อยคอเป็นกะโหลกเห็นไหมครับ มีสร้อยคอเป็นกะโหลกซึ่งผมจะให้ดูนะมันต่างกันนะ
ถ้าดูนี้
ไม่บางตัวไม่มีส่วนตัวนี้เอามาดูตัวนี้ ตัวนี้ยมทูตตัวนี้นะครับ ยมทูตตัวนี้ก็เนี่ยตรงสร้อยคอเขาอ่ะ ก็เป็นกะโหลกแต่ว่าเป็นกะโหลกอีกแบบนึงใช่ไหมครับซึ่งไม่เหมือนกะโหลกของเมื่อกี้นี้อ้าวเห็นไหมครับอ้าวมาดูตัวนี้บี
แต่ดูอันนี้มันทรมานมาก
ใช่อันนั้นโดนเอาค้อนทุบ ค้อนทุบ ปัก
แก้ม
เหมือนอะไรอ่ะจิ้มเข้าไปในหูอ่ะ เนี่ยเหมือนเหล็กแหลมอ่ะตอกเข้าไปในหูอ่ะใช่ไหม เนี่ยครับตอกเข้าไปในหูแล้วก็ทะลุโอ้โหตอกเข้าหูนู้นทะลุหูนี้
เป็ด เป็ด เป็ดเป็ดไม่เชื่อฟังพ่อแม่
อ๋อนี่ น้องนี่ไงป้ายเขาบอกว่าเปรตไม่เชื่อฟังพ่อแม่โดนเอาตอกทะลุหูเลยครับเพื่อนๆเอามาดูบิ๊กเอาพ่อจะให้ดูนะว่าทำไมแต่ละเปรตแต่ละตัวเนี่ยเอ้ยทำไมยมทูตแต่ละตัวเนี่ยทำไมถึงมีสร้อยคอไม่เหมือนกัน สงสัยไหมนี่มาดูตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้มีไหมมีสร้อยคอไหม
ไม่มี
นี่ตัวนี้ยมทูตตัวนี้ไม่มีสร้อยคอ มันเนี่ยไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เพิ่งสังเกตนะครับอันนี้กำลังเลื่อยกันเนี่ย
แต่ผมเจอผีที่น่ากลัวที่สุด
อ้าวบิ๊กบอกเดี๋ยวก่อนพาเพื่อนดูตรงนี้ก่อนว่าบีไปอ่านให้เพื่อนฟังซิว่าทำไมคนนี้ผีคนนี้ทำไมถึงโดนเอาเลื่อยตรงคอทำอะไรผิดครับ
เปรตฆ่าผู้มีพระคุณ
ว่าไงนะลูก
เปรต ฆ่าผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณหมายถึงใคร
พ่อแม่พวกเนี้ย
พ่อแม่ใช่ไหมครับครูบาอาจารย์ใช่ไหมอันนี้คือเปรตตัวนี้ทำอะไรนะ
คือแบบ
ฆ่าผู้มีพระคุณเห็นไหมครับก็จะโดนเห็นไหมครับโดนเลื่อยคอแบบนี้นะครับ
ฆ่าผู้ มีพระ อันนี้มันแหลมจริงผมจับอยู่แล้ว
ใช่โดนเลื่อยคอเมื่อกี้น้องบิ๊กบอกว่าน้องบิ๊กเจออะไรแปลกๆนะ
ผีที่น่ากลัวที่สุด
ผีน่ากลัวที่สุดในนี้เลยเหรอ ในนรกนี้เลยเหรอเอ้าไปเจอไปดูทำไมถึงน่ากลัวขนาดนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงน่ากลัวบิ๊กพาไปดูแล้ว ตัวไหนตัวนี้เหรอ ผีตัวนี้น่ากลัวมากเลยเหรอ
ไม่กลัว
ทำไมล่ะครับ
มันมีสองหัว
อ้าวผีตัวนี้มีสองหัว
ก็แปลว่าต้องเป็นฝาแฝด
ฮะ
ก็แปลว่าต้องเป็นฝาแฝดสยาม
เป็นแฝดสยามเหรอ
น่าจะรอด
นี่นะมีสองหัวโอ
ฝาแฝดส้ยามแน่นอนแต่ว่าทำผิด
นี่พ่อไม่เห็นนะเนี่ยแต่น้องบิ๊กสังเกตกับน้องบีสังเกตเห็นนะว่าผีตัวนี้มีสองหัว
แต่อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหนี่ มีสองหัวตรงนี้นี่นะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่เปรตสองตนนี้นะครับนี่คราวที่แล้วเราก็มาถ่ายดูแล้วรอบนึงแต่กล้องตอนนั้นนะกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ กล้องจะมืดๆแต่นี่มาดูครับนี่เปรตสองตนนี้โอ้โหนี่นะครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวถอยหลังให้ดู เปรตสองตนนี้ครับ เนี่ย แล้วมารอบนี้นะน้องบีน้องบิ๊กไม่กลัวเลยนะไม่วิ่งตามพ่อนะ คราวที่แล้วนี่โอ้โหวิ่งตามพ่อตลอดเวลา นี่มาดูเปรตสองตัวนี้โอ้โหนี่นะครับนี่ยืนยกมือไหว้อยู่นะอันนี้เป็นเปรตผู้ชายกับเปรตผู้หญิง บิ๊ก ฝั่งไหนเป็นเปรตผู้ชาย
เป็ดผู้ชายเป็นเปรตน่ะเป็ดที่ไม่มีจมูก
อ้าวรู้ด้วย
เป็ดผู้หญิงเป็นเปรตที่มีจมูกหัวใจ
อ๋อดูตรงจมูกใช่ไหม ถ้าเปรตผู้ชายคือไม่มีจมูก
ใช่
ถ้าเปรตผู้หญิงคือ
มีจมูก
มีจมูกเป็นรูปหัวใจอ๋อ
บิ๊กดูตรงกางเกง
ไม่เขาดูของเขาถูกแล้ว บิ๊กเขาบอกเปรตผู้ชายเนี่ยตรงนี้ดูยังไงว่าเป็นเปรตผู้ชายอ๋อไม่มีจมูก ส่วนเปรตผู้หญิงเนี่ยมีจมูกเป็นรูปหัวใจนี่ไงบิ๊กเขาดูถูกแล้วนะลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่แล้วที่แปลกนะก็คือมารอบนี้นะครับน้องบีน้องบิ๊กไม่กลัวเลยนะครับสามารถอยู่ได้2คนโดยที่ไม่ต้องวิ่งตามพ่อแม่นะ มาคราวที่แล้วเนี่ยเดินเกาะชิดติดเลยนะ เห็นไหมพอผ่านไป1 ปีเขาก็โตขึ้นเขาไม่กลัวแล้วนะ อันนี้นกโอ้โหนะครับเพื่อนๆดูนก นกนี่ตัวใหญ่มากอ่ะดูสิครับดูน้องบิ๊กยืนอยู่ใต้ปีกนะครับเนี่ยครับตัวใหญ่มากเนี่ยครับ กำลังกินผีตัวนี้อยู่ ผีเนี่ยเป็นผีผู้หญิงนะครับเนี่ยถูกนกกินทั้งตัวเลยเนี่ยกำลังตอนนี้กินเข้าไปถึงพุงแล้ว เนี่ยครับไส้ก็จะห้อยออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยไส้ห้อยลงมาอย่างนี้เลยนี่โดนนกกินนะครับ
อันนี้เป็นพวกนี้เป็นนก
กินทั้งตัวเลย
พวกนี้เป็นนกที่ดีใช่ไหม
มาเนี่ยดูสิดูสิดูดิเนี่ยตัวใหญ่มากนะ
อันนี้เป็นนกที่ดีใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นนกของยมทูตอ่ะเป็นนกที่อยู่ในนรกนี่แหละลูก
เป็นอันนี้เป็นนกที่ดีตัวใหญ่ตัวใหญ่ผมอีกตัวใหญ่กว่าผมอีก
นะ พ่อก็ไม่รู้ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากอ่ะขาเนี่ยก็เท่าน้องบิ๊กเข้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เท่าน้องบิ๊กเข้าไปแล้ว แล้วที่พ่อสังเกตยมทูตนะเนี่ยพ่อเพิ่งจะสังเกตจริงๆน้องบีน้องบิ๊กพูดถึงสังเกตนะแม่ นี่มาดูนะ เนี่ยยมทูตนะ บางตนมีเขาบางตนมีเขี้ยว บางตนไม่มีเขาอ้าวยมทูตนะมาสังเกตดูนะเนี่ยนะ เนี่ยเราต้องไปหาความรู้เพิ่มนะ เนี่ยอย่างยมทูตตนเนี้ย เห็นไหมน้องบี มีเขาใช่ไหมบิ๊ก เนี่ยยมทูตตนนี้มีเขาครับมีเขาเนี่ยครับมีเขาด้วย แต่ไม่มีสร้อยนะไม่มีสร้อยห้อยคอนะมีเขาครับ
นี่ยังไม่รวย
อันนี้มีเขาแต่ไม่มีเขี้ยวเห็นไหมครับ
ตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนกัน
มีเขี้ยวไหมบี ไม่มีเขี้ยวอ้าวอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับบีอ่านสิ
เป็ดพูดโกหกหลอกลวงพ่อ
อ้าวอันนี้กำลังทำร้ายเปรตโกหกหลอกลวงอยู่แต่มาดูตัวนี้
อันนี้คือมีทั้งเขี้ยวและเขา
อ้าวมาดูยมทูตตัวนี้ ยมทูตตัวนี้มีเขาด้วยแล้วก็มีเขี้ยวด้วยเนี่ยครับมีเขาแล้วมีเขี้ยว แต่ไม่มีสร้อยกระโหลกห้อยคอเห็นไหมครับเนี่ยแสดงว่าต้องมีตำแหน่งนะต้องเป็นตำแหน่งเลยแหละว่าอาจจะไม่เท่ากันนะใช่ไหมครับ เนี่ยกำลังทำร้ายผีอยู่นะครับ
ตัวนี้อันนี้คือเป็ดอะไร
ครับ
อันนี้คือเป็ดอะไร
อันนี้บอกว่าเปรตมุสาวาทช่อโกงประชาชนก็คือ เขาเรียกว่า หลอกลวงอ่ะ หลอกลวงคนอื่นอ่ะ เนี่ยครับ เอามาดูอันนี้ยมทูตตนนี้นะครับ ยมทูตตนนี้โอ้โหนะครับเป็นไงใหญ่มากนะครับแต่ว่า ร่างกายไม่ได้เป็นสีแดงนะใช่ไหม เนี่ยร่างกายไม่ได้เป็นสีแดงแต่ว่ามีเขาแต่ไม่มีเขี้ยวนะครับ อ้าวน้องบิ๊กจะทดสอบความกล้านะครับ ทดสอบความกล้าคือ จะทดสอบความกล้าเรื่องอะไร
เพื่อ
เรื่องอะไร
ได้ค่ะผีเปรตคนเดียว
จะกินน้ำ
คนเดียวใต้
จะกินน้ำคนเดียวใต้ผีเปรต
พี่ไปอยู่ใต้ค่ะ ใช่พี่ไปอยู่ผู้หญิงไป
เอาบิ๊กงั้นบีหลบเลยน้องจะกินทดสอบความกล้าคือกินน้ำคนเดียวใต้ผีเปรตเอาละสิ
เอ้ากินบนเท้ากิน
ถอยบีถอยก่อนถอยก่อนถอยออกมาก่อนดูที่น้องจะกล้าไหมเอาแม่หลบแม่หลบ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 บีหลบบีหลบบีหลบออกมาบีหลบ
พี่ลง
เดี๋ยวบีไปกินใต้ยุ
บีหลบบีหลบบีหลบมาหลบมาเอาบีหลบมาอีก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 เอาแล้วบิ๊กกินแล้วบิ๊กกล้าอยู่คนเดียวไหม นู่นนะครับผีเปรตโอ้โห สูงมาก นะครับแล้วน้องบิ๊กก็ไปยืนอยู่ข้างใต้ กินน้ำแดงเฉยเลย <laughs> เป็นไงครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิด
น้ำอร่อยเหมือนเดิมไหม อร่อยเหมือนเดิมไหมน้ำแดง
อะไรอร่อยอะไรพูดผิด
ไปกินน้ำอยู่ใต้ผีเปรตเอาบีก็ด้วยเหรอ
แล้วกล่อง มีไข่เป็ดด้วยว่ะ
บี เอาตอนตีสองไหม ตอนตีสองเอาไหม <laughs> ตอนตีสองมืดๆเลยนะ
มีไข่เป็ด
<laughs> โอ้ดูนะครับเอาบีก็อ้าวไปกินน้ำอยู่ใต้ผีเปรตนะครับนู่นผีเปรตตัวนี้นะครับ นี่สูงมากผีเปรตตัวผู้
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ตรงยมทูต
เอ้าจะไปยมทูตอีกเหรอ จะไปยมทูตอีก
ผมจะไปอยู่ตัวนี้เขาซื้อกล้องมาจากไหนอ่ะ
ครับ
ซื้อกล้องมาจากไหนอ่ะ
ครับลูก กล้องนี้เหรอลูก ซื้อมาจากตลาดครับ <laughs> สนใจไหมครับ สนใจไหมเอ้าหาพ่อแม่ไม่เจอแล้วเมื่อกี้
อยู่นู่นครับนู่น
ไหน ไหน
แม่เดินไปข้างโน้นลูก
ไหน เจอไหมเจอไหมคนไหนคนไหน <laughs> ตามพ่อแม่ไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
เขามัวแต่มาสนใจกล้องอยู่ตามพ่อแม่ไม่เจอเลยเห็นไหม น้องบีน้องบิ๊กก็เหมือนกันนะเวลาไปไหนใช่ไหมอย่ามัวแต่เล่นเพลินจะตามหาพ่อแม่ไม่เจอเด็กๆก็เหมือนกันนะครับน้องๆหนูๆอ่ะไปเที่ยวไหนอย่ามัวแต่เล่นเพลิน เดี๋ยวจะตามหาพ่อแม่ไม่เจอนะครับ ถ้าตามหาพ่อแม่ไม่เจอก็บอกเบอร์โทรศัพท์เป็นไหม บอกเบอร์โทรศัพท์ต้องจำให้ได้นะครับ อันนี้แบกโลงศพนะพามาดูแล้วนะครับนี่
ไปเต้นคราวนี้ไปเต้นได้ไป
พามาดูแล้วอันนี้แบกโลงศพนะครับนี่คราวที่แล้วเนาะ จำได้ไหม จำได้ไหมครับที่มาเต้นอยู่ตรงโลงศพอะเต้นท่าอะไร เต้นท่าอะไรคราวที่แล้วมาเต้นท่าอะไร จำได้ไหม เนี่ยครับสะพานแขวนนะครับตรงนี้เป็นสะพานแขวน ลองไหมลองขึ้นไหม
ลอง
อ้าวไปลองขึ้นสะพานแขวนดูไปลอง
ทดสอบความกลัว
ลองขึ้นสะพานแขวนนะครับ
ทดสอบความกลัว
นี่นะครับ สะพานแขวน สะพานแขวนข้ามเกาะผีเปรตไปนะครับข้ามไปตลาดนี่นะครับ น้องบีน้องบิ๊กขึ้นไปแล้ว อ้าว ขึ้นสะพานแขวน
ผมทดสอบความ
อ้าวทดสอบความกลัว
ลงไม่ได้ลงไม่ได้เดินไม่ได้ร้อนลูก
อ้าวไปเลย
ลงไม่ได้ค่ะ
มันไม่ขย่งอ่ะ
ครับ
มันไม่ขย่งมันไม่โยกเยกเลยอ่ะ
มันไม่โยกเยกเพราะว่ามันแข็งแรงครับ มันแข็งแรงเนี่ยครับ อ้าวนี่นะครับสะพานแขวน อันนี้เป็นสะพานข้ามเกาะผีเปรตนะ
ทดสอบความกลัว
อ่ะใช่ข้ามไปฝั่งตลาดฝั่งนู้น
สะพานสำหรับคนไม่ใช่ใจอ่อนคนใจแข็ง
อ้าวคนใจแข็งใช่ไหมอ้าวไปเลยครับ
ผมจะทดสอบความกลัว
ไปเลยนี่นะครับ
ทดสอบความกลัว
อันนี้ที่ บอกแล้วว่าที่เกาะผีเปรตนี่นะมันมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ความกลัว
มีน้ำล้อมรอบ อ้าวน้องบีวิ่งปุ๊บนี่น้องบีวิ่งปุ๊บมันเขย่าแล้วนี่เขย่าแล้ว เขย่าแล้ว นี่ครับมีน้ำล้อมรอบนะครับ เขย่าไหมลูกเขย่าเห็นไหมครับเขย่า
ความกลัว
อ้าวไปเราไปสุดแล้วกลับนะ ไปสุดแล้วก็กลับ อ้าว เขย่าเหมือนกันนะเนี่ยตรงกลางอ่ะ โอ้ ข้ามมาแล้วนู่นเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ตรงนู้น
เห็น
เอาหลบก่อนเราหลบก่อนลูกหลบก่อนนี่ นู่นนะครับเห็นพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นที่เราข้ามมาเมื่อกี้ตรงนู้นเป็นเกาะผีเปรตนะครับเกาะผีเปรตเนี่ยครับมีน้ำล้อมรอบนะครับ นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นตลาดนะครับตลาดวันนี้คนเยอะมากนะเพราะเรามากันวันนี้คือวันอาทิตย์นะครับที่ตลาดคนเยอะมากอ้าวแล้วข้ามกลับครับ เพราะว่าเรายังพาเพื่อนๆดูเกาะผีเปรตยังไม่รอบเลย
วิ่งวิ่ง
เอาวิ่งเลย
ทดสอบความกลัว
ระวังล้มนะ ไปแล้ว โอ้โหน้องบีน้องบิ๊กชอบ <laughs> น้องบีน้องบิ๊กชอบใหญ่เลย ข้ามสะพานแขวน <laughs> จ้าเอ <laughs> โอ้โยกเยกโยกเยกโอ้โหปลาเยอะมากนี่ นี่เป็นไงล่ะ พอข้ามมาก็ปลาโอ้โหขยมใหญ่เลยเอ้า เอาโยกเยกโยกเยกเอาน้องบีชอบเอ้า ไปแล้วนะ ไปไปไป เนี่ยเรามาตั้งนานนะครับยังเดินไม่รอบเลยเกาะผีเปรตนะ เพราะที่เนี่ยผีเยอะมากจริงๆนะที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ยครับ ผีเยอะมาก อ่ะเราลองไปตรงซอยนี้นะซอยนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะ ซอยนี้ยังไม่ได้เข้าไป
พี่ครับอันนี้
ซอยนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเหมือนกันหมดนะจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะ เพราะเขาไม่ได้มียมทูตนะครับซอยนี้ไม่มียมทูตนะใช่ไหมน้องบี เนี่ยซอยนี้จะไม่มียมทูตครับนี่ครับ
ทำไมมีแต่พระพ่อโอ้ยผมเจอผมเคยดู
เนี่ย จะมีแต่ผีหน้าตาแปลกๆ แต่ไม่มียมทูต
ดูนี้ดูนี้
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะ
ผมเคยดูหนังเรื่องผีนี้นะ
เอาเรื่องอะไรลูกหนังเรื่องอะไร
เรื่องคนปากกว้าง
คนปากกว้าง
ใช่
ทำไมถึงมีแต่หน้าล่ะกับขาล่ะบีกับแขนแต่ไม่มีลำตัวล่ะ
ไม่ปกติเขาจะปลอมตัวเป็นคน
ฮะ
เป็นคนปกติเขาจะปลอมตัวเป็นคนทำงานแต่ว่าหัวเขาเล็กเป็นปกติเล็ก
ครับ ไม่ทำไมเขาถึงไม่มีลำตัวล่ะครับ
ไม่มีลำตัวเพราะว่าเขากิน
อ่ะ
เพราะว่าเขาจะชอบกินคนเข้าไปทั้งตัว
เอ้าเหรอครับ
ใช่
เนี่ยมีแต่หัวกับขากับแขนน่ะ
ไม่
แล้วมีชื่อไหมเรียกเขาว่าอะไรดี
คนปากกว้างไง
คนปากกว้าง
ใช่แต่อันเนี้ย
อ๋อ ผี อ้าว พอตรงนี้นะตรงนี้มีแต่ผีนะไม่มียมทูตพอมาตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เริ่มมียมทูตแล้ว ตรงนี้นะครับนี่เริ่มมียมทูต ยมทูตจับผีแล้วนี่ ครับ
อันนี้กลับไปทางเดิมนะพ่อ
ใช่ใช่กลับไปทางเดิมนี่
แต่ทำไมพ่อไม่เลี้ยวซ้ายไปทางนู้น
เนี่ยครับ อ้าวเดี๋ยวเราเลี้ยวครับนี่มาดูอันนี้นะครับ อันนี้ยมทูตนี้จับอะไร จับอะไรเนี่ย
วาย
บัวมั้ง
หมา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 
บัววัววัว วัววัวนี่ไงนี่เขาเหมือนวัว
หมา อันนี้หมา
ม้าเหรอลูก
ใช่หมา
เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะยมทูตตนนี้นะก็จะมีแค่ผ้าพันคอธรรมดานะ แล้วก็ไม่มีเขาแล้วก็ไม่มีเขี้ยวด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ผมสังเกตนะเนี่ย สังเกตดูว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวมาดูอันนี้นะครับ นี่นะครับ อ้าว มาดู ยมทูตฝั่งนี้จะมีผ้าพันคอธรรมดานะครับผ้าพันคอแดง ส่วนอันนี้คืออะไรบีกวางใช่ไหม เนี่ยกวางครับเนี่ยเขากวางเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเป็นกวางนี่จับกวาง
พ่ออันนี้โดนต่อยพุง
จับกวาง
เนี่ยอันนี้โดนต่อยพุง
ไม่ใช่ต่อยนะ เอาหอกแทงเห็นไหมลูกเอาหอกแหลมแทงนกนั่นน่ะนก เป็นผีนก ผีชอบทำอะไร
จิกคน
ไม่ผีที่เป็นคนที่ชอบทำร้ายนกใช่ไหม เนี่ยก็
เป็นคนยิงหนังสติ๊กใส่นกอะ
ชอบทำร้ายนกนี่ไงพอตายมาก็เป็นนก
ไม่ใช่พ่อมันคือเป็ดฆ่าผู้อื่น
เป็น ฮะ
มันคือเป็ดฆ่าผู้อื่น
เขาเขียนว่าไงล่ะ
เป็ดฆ่าผู้อื่น
เปรตฆ่าผู้อื่นนี่ อ้าวยมทูตตัวนี้มีเขี้ยวด้วยมีเขาด้วยนี่ครับ เห็นไหมครับมีเขี้ยวมีเขาตัวใหญ่มาก
โอ้เจ็บ
ครับ โอ้ข้างในนั้นมีช้างด้วยนะ เนี่ยมีผีช้างด้วยครับ เนี่ยเปรตเป็นเปรตช้างด้วยนี่ครับ เนี่ยมีงวงช้างด้วยเห็นไหมครับ นี่ น้องบิ๊ก
อันนี้เป็นผู้หญิงนะเนี่ย
แต่เป็นช้างไงใช่ไหม
ใช่แต่ตัวมันเป็นผู้หญิง
เป็นช้างมีงวงช้างมีอะไรด้วย
แต่ตัวมันเป็นผู้หญิง
ครับเนี่ยโยมทูตก็จับ แล้วก็เอามีดดาบแทงทะลุหน้าอกเลย เนี่ยโอ้โห นี่ อันนี้เป็นม้าแน่นอนเลยอันนี้ไม่ต้องดูเลยวะใช่ไหมดูยังไงก็เป็นม้าเนี่ยตอนนี้เปรตตัวนี้เป็นม้าเนี่ยโดนยมทูตแทงครับ แทงคอเลย เนี่ยครับเป็นม้า ส่วนอันนู้นอ่ะโอ้โห อันนี้ยมทูตตัวใหญ่มากนะครับ มีเขาด้วยนะครับแต่ไม่มีเขี้ยวนะครับนุ่นกำลังทำอะไรอยู่แทงอะไรลูก
เอาหอกแทง
แทงอะไรไปดูหน้าสิแทงอะไรอ่ะ
หลัง
ลิง ลิง บี นั่นไงลิงลิงลูกอันนี้ผีจะได้เป็นลิง
พี่ไปช่วยเพื่อนพี่แล้วเพื่อนพี่โดนพี่เพื่อน
ลิง โดนยมทูตจับ
แต่เพื่อนพี่ตกอยู่
อ้าว บีบิ๊ก
เพื่อนบีตกอยู่อัน
มาดูอันนี้สังเกตตรงนี้สิตรงนี้ยมทูตตัวนี้มี ตรงผ้าผูกเอวอ่ะมีกะโหลกศีรษะมีกะโหลกด้วยเนี่ยครับตรงผ้าเนี่ยผ้าผูกเอวจะมีกะโหลก
แต่เพื่อนของบีตกอยู่ในอันตรายเพื่อนหนู
เนี่ยครับ นี่ ตรงนี้เป็นวิมานพญายมนะครับ โอ้ อ้าวมาขึ้นมาดูตรงนี้บี บีบิ๊กไปเลย
สุพัชยาดาร่วมบริจาคไว้ด้วยในบวรพระพุทธศาสนา ในรายการบริจาคที่ดินถวายวัดนะครอบครัวนี้นะ
น้องบี นี่ จำได้ไหมว่าข้างบนมีอะไร
จำได้คือมีโอ่ง
อ่ะลองไปดูอ่ะลองไปดูอ่ะ ข้างบนมีอะไร
เงินหมุน
อ้าวไปละ แตวแตวแตว
มาดูกันมันเขียนอยู่
โอ้ นี่นะครับ
ผมจะได้อะไร
ข้างบนในกระทะทองแดงอันนี้กระทะทองแดงนะมีบาทนะเดี๋ยวก่อนอ่านก่อนอ่านก่อนว่าจะโยนใส่อันไหนอ่านก่อน
เงินมีทองมีอะไรอ่ะ
อ่ะ มีลาบเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโยนนะดู มีดวงเฮงด้วยอ่ะอันนี้มีปัญญานี่บาทนี้มีปัญญาอ้าวไม่ล
อ้าว
งอันนี้ร่ำรวยนี่บาทนี้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนี่ อันนี้อายุยืน ไม่เจ็บป่วย ดวงดีมีชัย อยู่เย็นเป็นสุข หมดเคราะห์ เอาอะไรล่ะเอาอะไร อันนี้มีความสุข อันนี้มีเงินมีทองเอ้ามีเงินมีทอง
ไม่เอาจะเอารวย
เอารวยเหรอเอาบีบอกจะเอารวยเอาละร่ำรวยมาแล้วร่ำรวย
ไป
เอาบีโอ้ยไม่ลง โอ้ยไม่ลง <laughs> เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกบาทหนึ่งพอ
พอเหอะพอเหอะพอเหอะเราหมดไปหลายบาทแล้วไม่ลงใช่ไหมบีบิ๊ก ไม่ลง
หมดแล้วลูก
เอา bye bye เพื่อนๆก่อนเนาะ น้องบี
ไปเพื่อนกันไปไปเพื่อน
อีกบาทพอ
bye bye เพื่อนก่อนครับน้องบีน้องบิ๊ก bye bye ไปก่อน
ไปกัน
ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบีน้องบิ๊กด้วยนะครับ
ให้ยังไม่ลงได้ด้วย ให้ยัง
เอาละน้องบีเขาจะโยนให้ลงบาทร่ำรวยนะครับ
ไหนร่ำรวย
เขาตั้งใจมากหลายรอบแล้วเอาบาทร่ำรวยนะ
เมื่อกี้ผมได้ไปแล้วร่ำรวย
โอเคน้องบิ๊กได้น้องบิ๊กได้อ่ะ
ผมได้ไปแล้วร่ำรวย
ได้ น้องบิ๊กน้องบิ๊กลงเอาบีมาแล้วมาแล้ว ปรบมือปรบมือ
ร่ำรวยร่ำรวย 2,000 แล้ว
ปรบมือ
เชิญได้เลยนี่เอา
ถ้
อ้าว
ชุด
าสองครั้ง
บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายถ้าเราปรากฏว่าเราแบบให้ลงไปทีเดียวทั้งถุงมันจะมา
ได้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 ครับ
มันจะให้ลงไปทีเดียวทั้งถุงเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ ให้ทั้งถุงเลย
ไม่ได้ให้ทั้งถุงทีเดียวมันจะมาเยอะมาก
ตอนนี้ก็มาเยอะแล้วนี่มารอเต็มแล้วนี่ โอ้โห
ตามมือหนึ่งตามมือหนึ่ง
มีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
โอ้
บิ๊กไปให้อยู่ตรงโน้น บิ๊ก ระวังตกลงไปนะ
เอาเพื่อนดูผมจะให้น้องถุง
ให้ทั้งถุงดีให้ทั้งถุงโอ้ หมดแล้วแป๊บเดียว โอ้โห อร่อย อร่อยอร่อย
ตายเยอะ
อร่อยอร่อย
นี่ก็หมดแล้วเหมือนกันเฮ้
โอ้โหอร่อย
ย